สวัสดีครับ ชื่อหนึ่ง ศรัยวิทย์ โปตะวณิชนะครับ หรือว่า ถ้าคนในวงการก็จะเรียกกันว่าหนึ่งเมียป่วนนะครับ เป็นนักพากย์ให้กับทางด้านของ Pubg Mobile นะครับ แล้วก็ ของ AIS ครับ รวมถึงเป็นทางด้านของ Content Creator นะครับ ก็คือทำคอนเทนต์ให้กับทางช่อง Pubg Mobile Thailand นะครับ ทาง Facebook และก็ YouTube ด้วยครับ เกมเนี่ยมันเข้าสู่เด็กง่าย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ YouTube เป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของสื่อออนไลน์ต่างๆเป็นหลักด้วยทำให้เด็กเนี่ยเสพสื่อเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอเขาโตขึ้นมาระดับหนึ่งอาจจะยังไม่ถึงวัยที่เขาอยากจะมาเขาเรียกว่าอะไรไม่เหมาะสมกับวัยคือไปเล่นเกมที่ไม่ได้เหมาะสมกับวัยเขานะครับแต่เขาเสพมาแล้วเนี่ยบางทีมันก็จะมีการ อยากลงอยากลองอะไรบ้างแต่อันนี้เนี่ยในฐานะที่ผมเคยอ่าน research มานะครับ เกมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คนนะครับมีความรู้สึกรุนแรงขึ้น นะฮะ นั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะไปเล่นเกมยิงปืนนะครับหรือเกมอะไรต่างๆที่มันเป็นเกมรุนแรง ดูเหมือนจะแบบมีเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้นิสัยเด็กรุนแรงออกมาเกมมันเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์กับความสนุกของเด็กอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่แปลกที่เล่นเกมแล้วเด็กจะ ติด นะฮะฐานะที่ผมเป็นพ่อ ผมมองว่าเกมเนี่ย เด็กจะติดหรือไม่ติดขึ้นอยู่กับการดูแลของผู้ปกครอง ผมยังย้ำคำนี้เสมอนะครับเกมเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำมันไม่ได้มีโทษอะไรนะครับมันไม่ได้มีโทษอะไรคือเล่นแล้วเนี่ยมันมีแต่ประโยชน์เพราะว่าเราย้อนกลับไปเนี่ยผมขอย้อนนิดหนึ่งนะครับคือเกมเนี่ยก่อนหน้าเนี้ยมันคือ simulation อย่างหนึ่งซึ่งเกมเนี่ยมันถูกพัฒนามาเช่นถ้าเราใช้เกมถูกวิธีเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์เช่นเมื่อก่อนเนี้ยทางการทหารเขาก็จะมีโปรแกรมจำลองการรบขึ้นมาซึ่งอันนั้นน่ะมันก็คือเกมเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าเกมน่ะมันเป็นเหมือนมีดเล่มหนึ่ง
อืม
นะครับคือถ้าเรายื่นมีดให้กับคนคนหนึ่งนะครับคนคนหนึ่งเนี่ยก็สามารถถ้าเขาคิดได้เขาก็จะสามารถเอามีดเล่มนั้นเนี่ยไปแล่ปลาไปแล่เนื้อทำให้มันเกิดรายได้ขึ้นมาได้แต่ถ้าเขาคิดไม่ได้หรือว่าอะไรก็ตามเขามีจิตใจที่ข้างในเนี่ยเขาแบบอะโอเคอาจจะไม่ได้มี
อืม
mindset อย่างนั้นมันก็สามารถเอาไปฆ่าคนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมนะครับคือมีทั้งประโยชน์และมีทั้งข้อเสียถ้ามากไปก็อาจจะไม่ดี น้อยไปเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ การปลูกฝังของคนในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเกมเนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์หรือมีโทษกับเด็กไหมเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ปกครองของเด็กแต่ละคนว่าผู้ปกครองเนี่ยให้เวลาในการดูแลกับเด็กคนนั้นมากน้อยขนาดไหนถ้าเรานั่งอยู่กับลูกแล้วเราใส่ใจลูกเราได้ยินสิ่งที่ลูกเราพูดเรารู้ว่าลูกเล่นกับใครนะครับอันนั้นน่ะไม่มีข้อเสียแน่นอนแต่คุณจะต้องจำกัดเวลาแล้วก็ให้เวลากับลูกเมื่อลูกเล่นเกมครับ ผมยกตัวอย่างให้คุณตุ๊กเห็นภาพง่ายๆครับอยากจะไปเป็นนักบิน นะครับ
อืม
ต้องไปเรียนภาคทฤษฎีและไปเรียนภาคปฏิบัติแต่ว่าอันนั้นน่ะคือในการบินไทยเขาจะมีเครื่อง simulation เป็นเครื่องที่มี cockpit เครื่องบินทุกอย่างมีจอให้เห็นมีแรงลมนะครับ นั่นแหละครับนั่นคือเกมประเภทหนึ่ง ถามว่าเกมอย่างที่บอกครับว่าเกมเนี่ยมันถูกพัฒนามาจาก กลยุทธ์ทางการทหารเกมแบบแนววางแผนการรบก็คือเป็นเรื่องของการทหารในอเมริกาที่เขาใช้มาก่อนหน้าเราตั้งแต่สมัยแบบ เริ่มทำมาตั้งแต่ 80 ยัน 90 นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ถูกเผยแพร่ออกมาจนเป็นเกม นะฮะแสดงว่าเกมเนี่ย นอกจากเรื่องของความสนุกแล้วเนี่ยมันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันแม้กระทั่งเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็น case study อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เช่นมีเกมวางแผนเป็นเกมออนไลน์เกมหนึ่ง นะครับมันเกิด bug ขึ้นในเกม นะฮะเป็น
อืม
bug ที่สมมุติว่าถ้าตัวละครเราเดินไปเจอกับตรงนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ตัวละครเรา bug นะครับแล้วมันก็เกิดการแพร่หลายถ้านึกภาพให้ออกมันก็คล้ายๆกับทางด้านของไวรัสโควิดในปัจจุบันที่เจอคนติดเชื้อ1คน
อืม
เป็นพาหะนำไปสู่คนหนึ่งแล้วมันก็ลุกลามต่อไปเรื่อยๆทีนี้ในเกมเนี่ยมันก็มีมาตรการบังคับเกิดขึ้นนะครับว่าจะทำยังไงให้ไอเชื้อหรือไอตัว
อืม
bug ตัวเนี้ยมันไม่แพร่หลายไปนะครับเขาก็มีการกำหนดใน community นั่นนู่นนี่ขอร้องความช่วยเหลือนะครับให้มัน สามารถระงับ bug ตัวนี้ก่อนที่เขาจะไปแก้เรื่องของสคริปต์มาได้เหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่องค์การอนามัยโลกนะครับขอสถิติจากเกมนี้นะครับเพื่อเอาไปศึกษาวิธีการนะครับ
อืม
ระงับ bug ในเกมนี้หรือเชื้อไวรัสในเกมนี้นะฮะไม่ให้ติดต่อไปได้ แล้วก็ไปเขาเรียกอะไรเอาไปดู stat เอาไปดูวิธีการเพื่อนำมาใช้ ในโลกจริงๆนะครับถ้าถามว่าเกมเนี่ยมันสามารถทำอะไรพวกนี้ได้ไหมมันทำได้เพียงแต่ว่าคนเรามักจะลืมไปว่านอกจาก
อืม
มันให้ความสนุกแล้วเนี่ยมันยังสามารถให้ความรู้ได้ไม่ว่าเกมอะไรก็ตามนะครับมันก็สามารถให้ความรู้ได้หมด ปัจจุบันเนี้ยต้องพูดกันอย่างนี้ฮะว่านักแคสเกมเนี่ยมันเป็นอาชีพแล้วนะเพราะว่า
อืม
นักแคสเกมเนี่ยสามารถได้รับเงินเดือนจากช่องทางของแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook เองก็ตาม Twitch เองก็ตามรวมถึงทางด้านของ Nimo เองก็ตามนะครับตรงเนี้ยนักแคสเกมจะมีเงินเดือนให้ว่าง่ายๆก็คือทำเป็นประจำนะครับทำเป็นประจำก็คือเดือนหนึ่งคุณจะต้องมีชั่วโมงที่ fix ไว้เช่นเดือนนี้ต้อง stream 20 ชั่วโมงเพื่อได้รับเงินเดือนนั่นนู่นนี่นะครับมันเลยเกิดเป็น
อืม
อาชีพใหม่ของเด็กรุ่นนี้ขึ้นมา ซึ่งหลายคนก็คงมองว่าเฮ้ยเราเล่นเกมอยู่แล้วนะครับถ้าทำเป็นอาชีพตรงนี้ได้เนี่ย มันก็จะดีนะครับก็เรียกได้ว่ามันเกิดเป็นอาชีพใหม่ขึ้นมามันเลยทำให้เราเนี่ยเห็น นักแคสเกมหน้าใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเพราะว่ามันเป็นอาชีพได้สิ่งที่นักแคสเกมทุกคน ควรต้องมีนะฮะอย่างแรกเลย ผมว่าคือการคิด ก่อนที่เราจะพูดออกไป และรับผิดชอบในคำพูดของตัวเอง นะครับ เพราะ อาจจะเห็นว่าบางคนเนี่ยเล่นเกมแล้วอาจจะแบบตาม feel นะฮะมีพูดจาบางทีเป็นการเกินเลยเป็นการดูถูกหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมว่ามันไม่เหมาะสมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนจะชอบคุณหรือจะไม่ชอบคุณเนี่ยมันคือขึ้นอยู่กับ personality ของคุณนะครับลักษณะในความที่เป็นคุณว่าคุณอยากจะ represent มันยังไงแต่ว่าผมขอฝากไว้2เรื่องอย่างที่บอกก็คือพูดก่อนคิดนะครับไม่ใช่พูดแล้วค่อยคิดกับอีกหนึ่งสิ่งก็คือลองดูกันนิดนึงสำหรับวาจาในการ stream
อืม
นึกถึงคนฟังนึกถึงกลุ่ม target ของคุณ พินิจพิจารณาให้ดีๆว่ามีเด็กที่อายุต่ำมากๆเนี่ยดูไหม เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เด็กดูคุณหรือเด็กติดคุณเนี่ยคุณคือไอดอลของเขานะครับ เขาจะมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบคุณตามขึ้นมาทันที
อืม
นะครับเกมนี้มันดังมาในลักษณะของเป็น PC มาก่อนนะครับปี2ปีแล้วนะฮะด้วยความที่มันดังมากนะครับแน่นอนว่าในเอเชียหรือในบ้านเราหรือในประเทศอย่างอินเดียเองก็ว่ากันไปนะครับ อีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่มันน่าสนใจแล้วมันมีการที่ทำกำไรมากขึ้นมันคือเรื่องของ mobile นั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยมันถูกย้ายเข้ามาอยู่ใน
อืม
mobile นะครับถามว่าความสมจริงของเกมนี้ที่มากกว่าเกมคู่แข่งนะครับคือยังไง
อืม
มันก็คือความสมจริงนั่นเอง ความสมจริงในที่นี้หมายถึงว่าคุณไม่มันเป็นเกมที่ไม่ได้ เพย์ไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้จ่ายเงินแล้วคุณจะเก่งขึ้น นะครับเกมนี้มันสามารถซื้อ item ได้เป็นรถนะครับเป็น skin รถ skin ปืนนั่นนู่นนี่แต่มันไม่ได้ทำให้คุณยิงแม่นขึ้นหรือยิงเก่งขึ้นหรือคุมจังหวะ recoil ของปืนจังหวะ recoil คือจังหวะดีดปกติแล้วเนี่ยในเกมเนี่ยมันก็เวลาเรายิงปุ๊บเนี่ยมันต้องลากนิ้วตามถ้าเป็นระบบเก่านะฮะมันจะต้องลากนิ้วตามเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วลากนิ้วช่วยเพื่อการคุมการดีดว่าง่ายคือพอเรายิงปืนเนี่ยปกติยิงปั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 งมันก็คือเหมือนปืนจริงที่มันจะคอยดันขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับซึ่งแต่ละปืนเนี่ยจะมีแรงดีดที่แตกต่างกันนะครับ
อืม อ๋อ
Pubg Mobile เนี่ยจะให้ความสมจริงในเรื่องนี้นะครับรวมถึงเรื่องของ
อืม
item ต่างๆไม่ได้เวอร์ออกนอกโลกจนเกินไปในลักษณะที่เราดูแข็งนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องด้วย คนต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่ จะมีถึง item ที่โอเคบางเกมที่ item มันดูแบบเวอร์วังอะไรเงี้ยแต่ว่า Pubg Mobile เนี่ยก็จะมีบางโหมดที่ปรับเปลี่ยนเข้ามาให้มันทันยุคทันสมัยมากขึ้นเหมาะเป็นการเป็นเกม Survival ในสมัยใหม่เนื่องจากเกมนี้มันออกมาประมาณ 3-4 ปีแล้ว นะครับก็เลยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้กับ target ใหม่ๆเราก็ต้องพูดอย่างนี้ละกันกับเด็กที่ชอบแต่ว่าถ้าถามว่า key หลักหรือ key ของ Pubg Mobile คืออะไรคือความสมจริงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถการขับเรือ item ต่างๆในโหมดคลาสสิกของเกมนี้ในแบบที่มันเป็นแบบฉบับเริ่มต้นนี่คือสมจริงแล้วก็เหมือนคุณได้ไปยืนจริงๆครับใช้ชีวิตจริงๆในการอยู่รอดให้ได้เป็นคนสุดท้ายใน map นั้นจริงๆอย่างเงี้ยครับนี่คือจุดเด่นของทางด้านของ
ค่ะ
Pubg Mobile เกมมันก็มี2ด้านนะครับมันเหมือนเหรียญมี2ด้านมีด้านดีด้านร้าย นะครับเลือกใช้มันให้ถูกต้อง เล่นพอประมาณอย่าติดเยอะก็ฝากช่องทางการติดต่อติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook นะฮะผัวติดเกมแล้วก็ YouTube Channel ที่ร่วมทำกับพี่แท็กนะครับชื่อช่องว่าแท็กมาแล้วจ้ะนะฮะรวมถึงทางด้านของ Facebook Fanpage เมียป่วนผัวกวนตีนแล้วก็ทางด้านความของเจจีนเองก็ตามนะครับก็สี่ช่องทางนี้จะได้เห็นผมในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับชอบแบบไหนก็ลองไปดูแต่ละช่องก็จะมี character ที่แตกต่างกันโดยชัดเจนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม